สาร ที่เราใช้เกี่ยวกับการยื่นของเงินกู้เนี่ยตามปกตินะคะ ถ้าเป็นเอกสารเกี่ยวกับบ้านเนี่ยเราจะมีเอกสารหลักๆอยู่ช่วยกัน3ตัวด้วยกันนะ เอกสารที่คุณจะได้เลยเมื่อคุณไปเจอในเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยก็คือประมาณนี้เลย เอกสารแรกก็คือ เป็นแพ็กเกจสำหรับการขายทรัพย์สินนั้นๆ ถ้าคุณซื้ออพาร์ตเมนต์คุณก็จะเห็นรูปเห็นบ้านเห็น plan ว่ามีกี่ชั้น มีกี่ห้องนอน มีกี่ห้องน้ำอย่างนี้ค่ะรายละเอียดทั่วไปเลยเกี่ยวกับบ้านหลังนั้น เกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์หลังนั้น แล้วก็โซนที่ดินอยู่ที่ไหน แล้วก็มีรูป satellite มีรูปบ้านให้รูปอพาร์ตเมนต์ให้หมดนะคะ เราจะได้ข้อมูล general แบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อคุณนัดเข้าไปดูที่จริง แล้วก็ ถ้าคุณขายซื้อการซื้อขายเนี่ยมันจะมีทั้งเอเย่นซื้อตรงกับเอเย่นหรือซื้อตรงกับเจ้าของบ้าน อันนี้แล้วแต่เคส แต่ว่าข้อมูลเหล่านี้คุณซื้อกับใครคนนั้นก็จะเป็นคนให้ค่ะ ถ้าคุณซื้อผ่านเอเย่นเอเย่นก็จะเป็นคนให้คุณนะคะ แล้วก็ ไอเอกสาร2ตัวที่2เนี่ยก็คือเอกสารเกี่ยวกับ insurance ทำไมเขาต้องมี ก็เพราะว่ามันจะแสดงรายละเอียดของบ้านว่ามีกี่ตารางเมตร โซนบ้านเท่าไหร่ ห้องนอนกี่ห้องน้ำห้องนอนกี่ห้องนอน มีกี่ cubic เมตรจะบอกแบ่งออกมาเป็นตารางเมตรเลยค่ะ และมันจะมีราคาค่า insurance ที่กำหนดอยู่ในแต่ละโซนนั้น มันเหมือนกับว่า มันทำให้เรารู้ว่าราคาบ้านเนี้ย ที่เราประกันอยู่เนี่ย มันมีราคาประมาณเท่าไหร่ ซึ่งอาจจะเป็นราคาไม่ซึ่งมันเป็นราคาที่ประเมินนะคะ มันไม่ใช่ราคาจริง แต่ว่าเราก็รู้ว่าถ้าสมมติเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย บ้านหลังนี้มันมีมูลค่าประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวจะมีตัวอย่างเอกสารชุดนี้ในสไลด์ถัดไปนะ เสร็จแล้วเนี่ย ตัวที่2ก็คือเป็นใบรับรองการจดทะเบียนที่ดิน อันนี้ ทั้งตัว ECA กับตัวนี้นะคะ เป็นเอกสารสำคัญนะคะ มีชื่อเจ้าของหมดเลย เป็นเอกสารสำคัญมาก ถ้าไม่ชัวร์จริงเนี่ยเขาจะไม่แชร์เลยค่ะ เพราะว่ามันมีรายละเอียดที่เป็นความส่วนตัวอยู่นะคะ ตัวใบรับรองการจดทะเบียนที่ดินเนี่ยก็จะคล้ายๆกับโฉนดที่ดินบ้านเรา แต่จะมีรายละเอียดมากกว่า นะคะ จะมีตัวอย่างให้ดูอีกทีใบรับรองการจดทะเบียนที่ดินเนี่ยจะมีชื่อเจ้าของปัจจุบันนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติเขาซื้อเงินสด ซื้อเคลียร์หมดซื้อด้วยเงินของตัวเองเนี่ยจะบอกไว้เลยว่าราคาเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นระบบเงินกู้อย่างตัวเองอย่างตัวดิฉันเองเนี่ย ใบรับรองการจดทะเบียนที่ดินจะเขียนไว้เลยว่ากู้แบงค์เท่าไหร่ rate interest rate ดอกเบี้ยที่จ่ายเนี่ยสูงสุดเท่าไหร่ ไม่ได้บอก rate ที่เราจ่ายในปัจจุบันนะคะ rate สูงสุดที่เขาสามารถเรียกได้เท่าไหร่ ซึ่งก็เป็นข้อตกลงที่อยู่ในสัญญาเงินกู้ที่เรากู้กับแบงก์อีกทีโอเค ตัวนี้เป็นเอกสารสำคัญเกี่ยวกับบ้านที่เราได้จากเอเย่นหรือคนซื้อคนขายนะคะ แต่เมื่อเราส่งเอกสารนี้ให้แบงก์ไปแล้วเนี่ยแบงก์ต้องการเอกสารอะไรเพิ่มเนี่ยเขาจะไปติดต่อกับเจ้าของเองค่ะ แล้วนั่นจะมี detail ลึกเข้าไปอีก ดิฉันไม่แน่ใจว่าเป็นเอกสารอะไรแต่น่าจะมีเอกสารที่เป็นความลับมากกว่านี้ที่เราไม่สามารถแชร์เราได้อะไรเงี้ยค่ะเขาจะไปติดต่อตรงเอง แต่ว่าเอกสารพวกนี้พอได้เอกสารพวกนี้แบงก์จะสามารถเช็คในระบบของเขาแบงก์เนี่ยสามารถเช็คเข้าระบบได้เลยนะ ดูได้จากทะเบียนที่ดินอะไรก็ตามแต่เนี่ยรู้ได้เลยว่าราคาประมาณเท่าไหร่ นะคะ มันจะไม่เหมือนของไทยว่าที่เราต้องไปดูประเมินเองประเมินราคาประเมินจากกรมธนารักษ์ซึ่ง มันจะหลุดจากความเป็นจริงอะถ้าคุณเคยเข้ากรมธนารักษ์ แล้วเช็คราคาที่ดินเนี่ยมันจะคนละเรื่องกับราคาความเป็นจริงเลย ซึ่งในสวิสเนี่ย เท่าที่คุยกับแบงค์มาเนี่ยแบงค์เขาบอกว่าราคาจะใกล้เคียงกับมากที่เขาสามารถเช็คได้ โอเคนะ อันนี้คือตัวอย่างของ ใบ insurance นะคะ นี่หามาจาก Google นะคะ ไม่ใช่ของจริงเนาะ เห็นไหมคะ เขาจะเขียนไว้เลยว่ามีพื้นที่อะไรบ้าง ตรงนี้เป็นภาษาฝรั่งเศสขออภัยนะคะ หาไม่เจอจริงๆภาษาเยอรมัน <laughs> โอเคเขาจะแบ่งเป็นโซนๆเลยค่ะ ว่ามีกี่พื้นที่ในบ้านหลังนี้ สมมติบ้านหลังนี้จะมีตรงส่วนใต้ดินที่เก็บของ ส่วนนี้จะแบ่งเป็นกี่เมตร ราคาประมาณเท่าไหร่ รวมแล้วเนี่ยเบ็ดเสร็จบ้านหลังนี้เนี่ยมีพื้นที่ที่ 1,220 ตารางเมตร ราคา ที่ควบคุม insurance ไว้เนี่ยอยู่ที่ 600,000 กว่า เห็นไหมคะ แล้วก็จะบอกไว้เลยว่า ตรวจเมื่อไหร่ แก้ไขเมื่อไหร่ เอกสารนี้เปลี่ยนมือเมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ แล้วเอกสารอันนี้เจ้าของบ้านเนี่ยจะต้องจ่ายรายปีนะคะ โอเค โอเค ส่วนอันนี้เป็นเอกสารในส่วนของเราแล้วค่ะ เราคือผู้กู้นะคะ ผู้กู้เองเนี่ย ขออภัยจริงๆเพราะตัวเอกสารทั้งหมดเนี่ยเป็นได้มาจากแบงก์ก็เลยพยายามจะเขียน คำแปลให้เป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะคะ ก็คือตัวแรกถ้าคุณมีเงินเดือนเนี่ย ตัวหลักก็คือว่าถ้าคุณมีใบสลิปเนี่ยคุณต้องให้ใบสลิปย้อนหลังนะคะ3 เดือน บางที่6 เดือนนะคะ แล้วแต่แบงก์อย่างที่บอกว่าแล้วแต่เคส แต่เคสส่วนตัวเองเนี่ยอยู่ที่3 เดือน เขาจะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าคุณไปเข้าไปคุยกับแบงก์ก่อนเนี่ยเขาจะเก็บเอกสารพวกนี้ไว้ก่อนเลย เพราะว่าการใช้เวลาซื้อบ้านเนี่ยมันไม่ได้ซื้อแค่ภายใน2 อาทิตย์นะ มันใช้เวลาตัวเองเนี่ยใช้เวลาร่วมๆตั้งแต่ส่งเอกสารครั้งแรกให้แบงก์จนถึงวันที่เซ็นสัญญาจริงอ่ะไม่ต่ำกว่า6 เดือนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอกสารพวกนี้จะอัปเดตตลอดเวลา นะคะ ก็คือใบเงินเดือน3 เดือนย้อนหลัง แต่ถ้าเขามีระบบอยู่แล้วเขาอาจจะขอใบล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตัวที่2ก็คือ bank statement bank statement ก็3 เดือนเหมือนกัน แต่ว่าไอ้ bank statement เนี่ยต้องย้ำก่อนนะคะว่าเป็น bank statement ชื่อเรา ที่เราจะใช้ร่วมกู้ ถ้าคุณสมมุติว่าคุณจะใช้สามีร่วมกู้ เขาก็ต้องมีชื่อเขาด้วย ก็แยกกันเลยค่ะ กู้คุณจะกู้เดี่ยวหรือกู้ร่วมก็ได้ แล้วแต่คุณนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติใครจะกู้แบบไหนก็ต้องมีเอกสารของแต่ละคนแบบนั้นแยกออกมานะ ถ้าสมมติคุณมีใบรับรองเงินเดือนก็ให้ด้วยใบรับรองเงินเดือนใบรับรองเงินเดือนก็เหมือนกับว่าสรุปว่า คุณมีเงินเดือนรายปีเท่าไหร่ที่บริษัทออกให้รายปี จะเขียนไว้เลยว่าคุณมีเท่าไหร่รายเงินเดือนเท่าไหร่โบนัสเท่าไหร่ มีค่ามีรายรับจากที่บริษัทจ่ายให้อย่างบางคนทำงาน OT overtime อะไรเงี้ยเขาก็จะเขียนไว้ในนั้นเลยเขาจะเห็นภาพรวมเลยค่ะว่า รายรับรายปีของเราเท่าไหร่จากบริษัทนั้นๆนะถ้าคุณทำงาน2บริษัทนั่นก็คุณก็มี2ใบนั้นว่าไป เอกสารทุกอย่างต้องเป็น official paper นะคะ ต้องเป็นที่ มีหลัก ตรวจสอบได้ เขาเช็คหมดเลยโอเค เสร็จแล้วเนี่ยถ้าคุณมีรายรับอย่างอื่น อย่างเช่นใบรับรองรายปีเงินช่วยเหลือบุตร คุณมีบุตร2คน เอาใส่เข้าไปเลยค่ะ มีบุตร3คนใส่เข้าไปเลย ถ้ามีเงินแม่ม่ายเงินพ่อม่ายเงินทุพพลภาพ อะไรแล้วแต่ที่คุณเป็นรายรับของคุณยื่นหมดค่ะ เอานับเป็นรายรับหมดเลยนะ เสร็จแล้วใบสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือใบทะเบียนการติดตามหนี้นะคะ ใบทะเบียนการติดตามหนี้ก็อย่างที่บอกนะคะอย่างที่บอกว่าสามีเนี่ยไม่สามารถกู้ได้เพราะว่าเขามีใบทะเบียนติดตามหนี้อยู่ มีหนี้อยู่ในระบบอยู่ แต่ตัวเองเนี่ย เมื่อเรายื่นกู้เนี่ยเราควรจะเป็นศูนย์นะคะ ไม่มี แล้วก็เอกสารชุดนี้ขอได้ที่กองมูลค่ะ ก็เอกสารนับจากวันที่ออกไม่เกิน6เดือน อย่างที่บอกว่าถ้าสมมติเราขอมกราเราซื้อเดือนธันวาเราก็ต้องอัปเดตเอกสารอีกเหมือนกัน เอกสารต้องอัปเดตอย่างล่าสุดเมื่อเรายื่นเรื่องครั้งสุดท้ายนะ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากก็คือตัวเอกสารการยื่นภาษีปีล่าสุด ก็คือเอกสารคล้ายๆกับตัวนี้เลยค่ะ แต่ต้องเป็นแบบ detail นะ มันจะมี ถ้าใครยื่นภาษีเนี่ยจะรู้ว่ามันมี2แบบก็คือแบบที่เป็นแบบ summary กับแบบ detail เขาจะเอาแบบ detail ค่ะ รายละเอียดเต็ม10กว่าหน้า ต้องเอาหมดเลย ซึ่งในเอกสารยื่นภาษีเนี่ยจะมีทั้งในส่วนของรายการทรัพย์สินและหนี้สินถูกไหมคะ ในส่วนของสามีของดิฉันเนี่ยก็จะมีหนี้สินอยู่ ตัวดิฉันเนี่ยก็จะมีรายละเอียดของเงินเดือนอยู่ ตัวนี้จะชี้แจงรายละเอียดให้แบงค์เห็นภาพชัดขึ้นว่าเราเสียภาษีไปเท่าไหร่ แจ้งรายละเอียด การเงินเท่าไหร่ เอกสารทั้งต้นทั้ง3 4 5 ชิ้นที่เราส่งมาเนี่ย คือมันจะสรุปรวบยอดในตัวนี้อีกทีถูกไหม ถ้าเรา declare ก็คือถ้าคุณทำงานถูกต้องตามกฎหมาย คุณก็ต้องยื่นภาษีถูกต้องตามกฎหมายถูกไหมคะ มันก็เหมือนกับเป็นการ double check อีกทีว่าแบงค์เนี่ย control เสร็จแล้วเนี่ยต้องอย่างที่บอกนะคะตัวเองเนี่ยไม่ใช่คนสวิส ทำงาน อายุงานโดยรวมเสียภาษีเนี่ยก็คือประมาณ10ปีเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่มีทรัพย์สินตัวอื่นเลย นอกจากเงินออมในบัญชีแบงค์และเงินเดือนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเจ้าหน้าที่แบงค์เนี่ยก็เลยแนะนำว่าให้แสดงทรัพย์สินในเมืองไทยด้วยเพื่อยืนยันว่าเรามีความสามารถถ้าสมมติเกิดกรณีใดๆก็ตามแต่ เราเป็นหนี้เข้ามาเราไม่สามารถได้เราสามารถขายทรัพย์สินในเมืองไทยมาช่วย support ได้ก็คือทำโปรไฟล์ให้สวยขึ้นนะคะพูดง่ายๆก็คือเราแสดงทรัพย์สินตรงนี้เนี่ยการแสดงทรัพย์สินที่เมืองไทยเนี่ย จำเป็นต้องทำไหม ส่วนตัวแล้วเนี่ย ถ้าคุณซื้อเดี่ยวอย่างดิฉันเนี่ยที่ไม่มีอะไรเลยไม่มี background อะไรแต่ทางด้านการเงินเนี่ยควรจะแสดงค่ะแล้วเราแสดงยังไง สมมุตินะคะสมมุติคุณมีที่ดินหรือบ้านในเมืองไทยเนี่ยถ้าสมมุติคุณเคยจำนองหรือเคยใช้เงินไปยื่นผู้แบงก์คุณจะมีเอกสารจากแบงก์อยู่ว่าราคามันเท่าไหร่ คุณใช้ตัวนั้นนะคะเอกสารที่บอกว่าราคาที่เพราะว่าเวลา เราแสดงทรัพย์สินที่เมืองไทยเนี่ยเราต้องแสดงราคาด้วยไม่ใช่แค่ว่าแสดงว่าเรามีโฉนดที่ดินอย่างนี้อย่างนี้นะมันต้องแสดงด้วยว่าราคาเท่าไหร่เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับภาษีนะคะถ้าสมมติคุณได้มา10 ปีมันอาจจะเจอภาษีย้อนหลังด้วยเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องแสดงรายการทรัพย์สินที่นี่นะคะถึงแม้จะอยู่ที่เมืองไทย แต่ด้วยเนื่องด้วยตัวเองเนี่ยมีที่ดินก็จริงแต่ไม่เคย แสดงเลยเพราะว่าเห็นว่าไม่จำเป็นเพราะเราก็ไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เมื่อเจ้าหน้าที่แบงค์แนะนำมาว่าเราควรจะแสดงดิฉันก็แสดงค่ะ การแสดงเนี่ยเนื่องจากที่บ้านที่มีเนี่ยไม่เคยติดจำนองไม่เคยอะไรเราก็เลยไม่รู้ราคาและอีกอย่างหนึ่งก็คิดในใจว่าถ้าเราบอกราคาตามจริงเนี่ยเราจะโดนภาษีย้อนหลังเยอะก็เลยกลัว <laughs> พอกลัวปุ๊บเนี่ยก็เลยคิดว่าอ่ะเรา จะแสดงราคาตาม ที่สามารถตรวจสอบได้ก็เลยใช้บริการกรมธนารักษ์ เข้าไปในกรมธนารักษ์เลยค่ะแล้วก็ใส่หมายเลขโฉนดหมายเลขที่ดินลงไปคุณจะได้ราคาประเมินมา ซึ่งมันก็ไม่ใช่ราคาจริงนะคะแต่ว่ามันทำให้เห็นภาพว่าราคาที่ดินควรจะเป็นเท่าไหร่รวมถึงสิ่งก่อสร้างด้วยถ้าคุณมีอาคารมีตึกมีบ้านอยู่เขาก็จะคุณก็สามารถได้ราคาประเมินจากกรมธนารักษ์เช่นกันดิฉันก็ใช้ราคาตรงนั้นนะคะมาแสดงว่าที่ดินตรงนี้ราคาเท่านี้นะ สิ่งก่อสร้างที่มีบ้านสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะราคาประมาณนี้นะเสร็จแล้วเนี่ยราคารวมสมมุติว่าราคารวมเนี่ย100,000ดิฉันก็จะตีขอโทษค่ะ มีอะไรเอ่ย
คือที่บอกว่ากรมธนารักษ์น่าจะเป็นกรมที่ดินมากกว่านะคะประเมินราคา
มันเป็นเว็บไซต์ของกรมธนารักษ์ค่ะไม่แน่ใจว่าที่ดินหรือเปล่านะคะแต่ว่าเคยปริ้นออกมาลองหาคำว่า
อา
เป็นกรมธนารักษ์ค่ะ
ธนารักษ์อะค่ะ
เหรอ
เข้าไปที่ดินก็เวลาประเมินก็จะเป็นกรมธนารักษ์ค่ะ
อ๋อ อาโอเคขอบคุณ
ใช่ค่ะ
เขาบอกราคาธนารักษ์
ค่ะเป็นความรู้ใหม่ขอบคุณค่ะ
<laughs> มันจะมีค่ะถ้าสมมุติจะลอง
อืม
search ใน Google ดูนะคะว่าหาราคาประเมิน มันจะลิงก์เข้าไปที่กรมธนารักษ์ค่ะมันจะเขียนไว้เลยว่าเป็นกรมธนารักษ์
อาโอเค
โอเค โอเคนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพอคุณได้ราคาประเมินตรงนี้มาราคาที่เราได้จากนี้มาก็ปริ้นเลยค่ะ ว่าเราได้ราคานี้ราคานี้อย่างนี้อย่างนี้ ตึกนี้สมมุติว่าตีราคาว่าบ้านที่ดินหลังนี้เราได้100,000ไอ้100,000เนี่ยเราตีเป็นเงินสวิสเท่าไหร่ณวันนั้นนะคะ ตัวเองทำแบบนี้นะ คนอื่นไม่รู้แต่ตัวเองทำอย่างนี้ เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาเอกสารที่เราได้เนี่ยยืนยันพร้อม Copy โฉนดนะคะ Copy โฉนด Copy บ้านถ้ามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนบไปแล้วก็ไปที่สำนักงานบัญชีค่ะ สำนักงานบัญชีเพื่อให้เขาเพิ่มรายการเหล่านี้เนี่ยลงใน เอกสารการยื่นภาษีปีล่าสุด เพราะว่าถ้าสมมติคุณไม่ทำเนี่ยมันก็จะไม่แสดงรายการในภาษีไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องจัดให้เขายื่นเข้าไปเลยในปีนี้ ถึงแม้เราจะทำมาแล้ว สมมุติว่าอย่างของตัวเองเนี่ยคือปลายปี 2020 ปลายปีที่แล้วเนี่ยค่ะ เริ่มกระบวนการกับแบงก์ประมาณเดือน November เดือนพฤศจิกาถูกไหมคะ เสร็จแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่แนะนำว่าโอเค คุณต้องแสดงทรัพย์สิน ก็จัดการทำเดือนพฤศจิกาเลยค่ะ แปลว่ารายการทรัพย์สินตัวนี้จะแสดงในต้องแสดงเพิ่มในรายละเอียดเอกสารของ tax ปี 2019 ถูกไหมคะ ตรงนี้อันนี้เคลียร์เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย 2019 เนี่ยเราแก้ไขเพื่อเพิ่มรายการทรัพย์สินของปี ของเมืองไทยเข้าไปในปี 2019 เพื่อรายการทรัพย์สินตัวนี้จะอยู่ใน รายการยื่นภาษีของปี 2019 เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันคือเดือนพฤศจิกา 2020 เห็นไหมคะ มันยังไม่ครบปี เพราะมันจะคาบเกี่ยวกันอยู่ เราจะไม่สามารถทำปี 2020 ได้ เพราะว่าเราต้องรอให้ครบ เดือนธันวาก่อนถูกไหม แต่ดิฉันทำเดือนพฤศจิกา ก็เลยจำเป็นต้องยื่นตั้งแต่ปีของปียื่นเพิ่มรายการตั้งแต่ปี 2019 พอยื่นเสร็จแล้วเนี่ยสำนักงานบัญชีนะคะเขาก็จะจัดการให้เราเสร็จเองค่ะเขาจะติดต่อ impôt พวก tax นี่เองออฟฟิศเองเขาจะทำหน้าที่แทนเราเราก็จ่ายค่าบริการตรงนี้ไปให้เขา เสร็จแล้วเนี่ยพอเรายื่นไปปุ๊บเนี่ย เจ้า tax เจ้า commune ที่ดูแลเกี่ยวกับภาษีเนี่ยเขาจะส่งเรื่องกลับมาให้เราค่ะ ที่เขียนตัวเริ่มเลย บอกว่าเราได้รับเอกสารแก้ไขการยื่นภาษีของคุณเรียบร้อยแล้วนะ คุณทำผิดกฎหมายตัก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 เพราะว่าเราไม่แจ้งยื่นภาษีไงคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทรัพย์สินที่เรามีเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะโดนเรียกเก็บภาษีย้อนหลังได้นะ เขียนอย่างนี้เลยค่ะชัดเจน เขียนเสียให้เงากลัวเลย <laughs> ประมาณนั้นเลยก็ตกใจที่เห็นเอกสารนี้ แต่ที่ตัวเองยื่นไปเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันแล้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารที่เราขอให้เขายื่นเรื่องภาษีแสดงทรัพย์สินด้วยนะคะว่าเขาจะให้เรายื่นเรื่องย้อนหลังกี่ปี อย่างตัวเองเนี่ยได้ทรัพย์สินเกิน10 ปีค่ะ เพราะมันเป็นทรัพย์สินที่แม่โอนให้นานแล้ว แต่ไม่เคยที่จะแจ้งเลย เจ้าหน้าที่ ฝ่ายตรวจสอบบัญชีเนี่ยเขาแจ้งว่าโอเคเราทำแค่5 ปีพอ อ่ะ ใครเลือกอันนี้แล้วแต่ว่าคุณติดต่อใครแล้วกันแต่ตัวเองเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่า5 ปีฉันก็เอา5 ปีไปก่อนนะเสร็จแล้วเนี่ยจะโดนมากน้อยแค่ไหนยังไม่รู้ค่ะเพราะเพิ่งยื่นไปแล้วก็แต่ว่าการ declare ภาษีปี 2020 นะคะพอครบ พอย้ายเข้ามาปี 2020 เนี่ย เราก็ต้องยื่นเรื่องภาษีใหม่เราก็ต้องอัปเดตเอกสารอีกรอบหนึ่งให้กับ ภาษีใช่ไหมคะตัวเจ้าหน้าที่ตรวจสอบบัญชีเนี่ยเขาก็แจ้งว่าเราจะ declare ทรัพย์สินที่เมืองไทยเป็นทรัพย์สินที่เป็นsecondary home ก็เป็นเหมือนกับบ้านหลังที่2ของเราเป็นบ้านเกิดของเราพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่มีรายได้จากการใช้ทรัพย์สินนี้เพราะมันเป็นบ้านที่อยู่พักอาศัยเราไม่ได้ให้เช่าเราไม่ได้อะไรเราไม่ได้มีเกิดรายได้นั่นคือสาเหตุที่ว่าเราอาจจะไม่ต้องเสียภาษีเป็นไปได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นที่พักอาศัยแต่ถ้าสมมุติคุณมีบ้านแล้วคุณให้เช่านั่นอีกเรื่องนะ คุณอาจจะโดนอะไรเงี้ยแต่ตัวเองเนี่ยยังไม่โดนตอนนี้หน้าตอนนี้ยังไม่โดน <laughs> ลองดูอีกทีค่ะโอเค แล้วก็อย่างที่บอกนะคะถ้าเอกสารแสดงรายการอื่นๆอย่างคุณไปทำงาน เก็บผลไม้แล้วเขาออกบิลให้คุณก็นำเอกสารตัวนั้นน่ะมายืนยันโชว์ได้ว่าคุณมีรายรับเพิ่มเติมจากตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ ต้องคิดหน่อยนะว่าถ้าสมมติคุณแสดงเอกสารรายรับไปแล้วคุณ แปลว่าคุณก็ต้องแสดงรายรับในเอกสารแจ้งภาษีด้วยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันต้องลิงก์กันนะ เพราะว่าถ้าสมมติคุณแสดงอันนึงแต่คุณไม่จ่ายภาษีนั่นก็อาจจะโดนเอกสารย้อนหลังอีกอะไรเงี้ยค่ะก็ลองคิดพิจารณาดีๆว่าอันไหนจะแจ้งอันไหนจะไม่แจ้งนะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วเนี่ย เอกสาร ใบรับรองเงินสะสมจากการทำงานก็เงินเสาสองนะคะอย่างที่บอกอย่างที่แจ้งเมื่อต้นนะคะว่าตัวเองเนี่ยถอนเงินเสาสองที่เขา ที่เราสามารถใช้ได้มาซื้อบ้านหลังแรกยังมีตัวอย่างเอกสารนะคะ เอกสารเสาสองนี่จะเป็นรูปแบบนี้นี่คือเอกสารของตัวเองเลยแต่ว่าลบข้อมูลออกแค่นั้นเองค่ะแล้วจะมี ข้อมูลตรงสีแดงนี่แหละค่ะที่เขาจะบอกว่าคุณสามารถถอนออกมาใช้ได้ถ้าคุณจะซื้อบ้าน และบ้านหลังนี้ก็ไปหาข้อมูลจาก Google นะคะก็ได้ข้อมูลมาประมาณนี้ว่าถ้าคุณจะซื้อบ้านของคุณเนี่ยต้องเป็นบ้านหลังแรกและบ้านที่ใช้อยู่อาศัยแล้วก็ยอดเงินตัวนี้จะต้องไม่ต่ำกว่า 20,000 ถึงจะถอนได้นะ ถึงจะถอนได้ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะใช้ไม่ได้ 20,000 นี่หมายถึงว่าถ้าคุณจะทำเรื่องถอนเนี่ยเงินขั้นต่ำ ในเส้นเนี้ยในสีแดงตัวเนี้ยกรอบเนี้ยคุณจะต้องมีต่ำมากอย่างต่ำ 20,000 คุณถึงจะถอนมาใช้ได้แต่เมื่อเรายื่นเอกสารกับแบงก์อะค่ะถึงแม้ว่าคุณจะมีแค่ 1,000 2,000 3,000 เขาก็เอานะ แบงก์เขาเก็บตัวเนี้ยมารวมไว้ในยอดเงินของคุณด้วยว่ามันเป็นเงินที่คุณสามารถใช้ได้เพราะว่ามันเป็นเงินที่ถูกเก็บโดยรัฐใช่ไหมคะมันเป็นเงินที่ปลอดภัยอ่ะ เขาจะเก็บเอกสารเนี้ยเป็นตัวประกันว่าโอเคฉันจะใช้เงินของยายลี่นะเป็นตัวประกันว่าโอเคพอครบ 20,000 เมื่อไหร่ฉันจะถอนก็คือเขาจะเก็บไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะถึงอายุที่คุณมีครบ 20,000 เมื่อไหร่เขาจะถอนหรือบางแบงค์เขาจะมีข้อสัญญาไปเลยว่าเขาจะไม่ถอนจนกว่าจะครบสัญญา ก็คือถ้าคุณทำสัญญา10 ปีเขาก็รอจนครบ10 ปีนะคะเราค่อยถอนค่อยว่ากันอีกทีเราไปหักลบกับต้นเงินต้นที่เรากู้มาอะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่สัญญากับแบงก์อีกทีแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเท่าที่เคยได้ยินมาเนี่ยก็คือเขารอจนครบ จนถึง 20,000 เขาถอนเลยค่ะเขาไม่รอ เพราะว่าเอาไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะโอเคนี่คือตัวอย่างของเอกสาร เสาสองนะคะ โอเค